ลมหายใจเฮ้ย เรามีความรู้สึกเราแปลกครับอาจารย์เหมือนแบบอย่างอย่างคุยอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ถ้าเราเรากำหนดลมหายใจแค่สามลม ครับผมลมกับคำบริกรรมพุทโธมันจะ balance กันพุทโธพุทโธอย่างนี้ครับมันมันก็เลยแบบ สงสัย เราอยู่อย่างเงี้ยอาจารย์อยู่ในสภาวะอย่างเงี้ยตลอด ครับผม ไม่ว่าเราจะนั่งสมาธิหรือว่าอะไรก็ตามครับเพราะว่าตอนประมาณสักสามทุ่มหรือสี่ทุ่มเนี่ยจนไปถึงห้าทุ่มเนี่ยผมจะนั่งสมาธิ ลากยาวไป บางทีเราถอนออกมาอย่างเงี้ยเราไม่รู้แล้วครับบอกว่าอันนี้มันเที่ยงคืนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์แต่ว่าผม จะ ไม่มันมันมันไม่หลุดอาจารย์ครับผมผมจึงมีความรู้สึกว่าเฮ้ย อารมณ์เรา ความรักความโกรธความโลภมันเริ่มถอยถอยถอยผมเคยลองเอาคลิปโปเนี่ยมานั่งดู พอเราดูไปเรามีอารมณ์ใช่ไหมเรา เริ่มที่แบบตัดอารมณ์นั้นออกมาเฮ้ย มันทำไมรู้สึก เราตัดได้
อันนี้อันนี้ที่ถามนี่เป็นโยมนะ ไม่ใช่พระนะ
เออเออเออต้องบอกกันนะเพราะกล้องไม่เห็นเนี่ย
อ่า
เออ
เราเห็นแล้วนึกขอ
ก็นึกว่าพระ
พระไงไปดูคิด
ก็ไปดูพระเลยดูคลิปโป๊ไม่ใช่อันนี้โยมอันนี้โยม
ใช่ครับ
ถามนะ
อารมณ์มันผมก็เลยสังเกตตัวเองว่าเฮ้ย เรา เราสามารถที่แบบว่าจะตัดอารมณ์ตรงนั้นนะได้เร็วฉับเร็วปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์ ครับผม มันมันเหมือนแบบ
หยุดได้
ใช่มันเหมือนแบบความสุขอะครับผม
เหมือนมันจะออกไปที่กับอารมณ์นั้นใช่ไหม
ใช่ ครับ
พอเราแค่ระลึก มันเหมือนแบบกึ๊ก
อ่าใช่เลยครับอาจารย์อารมณ์นั้นเลยครับผม
อ่า เนี่ยอย่างนี้ทำอย่างนี้แหละแล้วก็ให้ทันสังเกตกันอย่างนี้แหละนึกไหม
อืม
ที่เราทำอยู่อย่างนี้คือคืออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ย พอภาษาคลิปโป๊ะ มันก็ พอเราเฮ้ย มันกึ๊กเนี่ย
ใช่
พอไปอีกกึ๊ก
มัน มันเหมือน อารมณ์เราก็จะ balance ไปอย่างนี้เลยใช่ครับผมอาจารย์มัน
มันออกไป ถ้าเราเห็นใช่ไหม
ใช่ครับผมมันจะเคียงคู่ไปอย่างนี้แล้วมันจะมีอีกนี่ครับผมมองอยู่ อารมณ์ไปอย่างนี้อาจารย์มันมันจะไม่มีแบบว่าเฮ้ยไม่เอานะใช่ไหมครับอาจารย์อารมณ์มันจะมาแล้วก็มันก็จะไปเคียงคู่ไปอย่างเงี้ย
ปล่อยปล่อยให้มันเปลี่ยนไปเลยนะ
แค่รู้เฉย
ครับผม
ปล่อยให้มันเปลี่ยนไปตามที่มันเป็นเลยแค่เรารู้มันอ่ะ
อ่า ใช่ครับ
แค่เรามีสติรู้มันในสิ่งที่มัน
ทัน
อืม
เป็นนั่นแหละ
สสติรู้ตามความเป็นจริงนะ
อ่า อ่าตามความเป็นจริงที่มันเป็นเลย
ชอบรู้
มัน
อืม
ว่าชอบ
ไปหรือไม่ไปแต่มันเป็นยังไง ให้มันเห็นเลยให้มัน
ใช่เพราะว่าตอนตอนทำใช่ไหมอย่างเขาวก่อนมันจะมีแสงปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวนี้
นั่นเลย
เราไม่ต้องการสิ่งอะไรตอนนี้มันตัดอารมณ์แค่แบบปุ๊บแค่อยู่คำที่ลมหายใจบางทีลมหายใจมาบางทีมันหายไปบางทีมันถี่สั้นยาวเล็กยาวสั้นบางทีมันก็หายไปนานเลย แต่ผมแต่ว่าไอ้คำบริกรรมพุทโธมันก็ยังอยู่แต่บางที มันอาจจะแบบหายไปเลยครับอาจารย์ พอเดี๋ยวพอเรา
หายรู้ว่าหายแค่นั้นแหละ
พอเรามารู้สึกตัวอีกทีนึงก็
รู้ตามจริง
ครับผม เที่ยงคืนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
สังเกตให้มากนะ ถ้าเราทำทำทำอยู่ตรงนั้นเราก็สังเกตอยู่ตรงนั้น ทำไปเรื่อยสังเกตไปเรื่อย แค่ทำไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่า อันไหนมันเป็นประโยชน์อันไหนเป็นโทษถ้าอันไหนเป็นโทษเอ้ยเราละมันเลยรีบละ
ใช่
อันไหนเป็นประโยชน์ทำไป ทำสิ่งที่ประโยชน์เจริญ ใช่ว่าเจริญประโยชน์เจริญกุศล เราจะเห็นไง เราจะรู้ว่าโอ้ถ้าถ้าเราไม่ดูมันเนี่ยเราจะไม่รู้นะว่า ขอขอให้ดูมันตามเป็นจริงว่าอันเนี้ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษจริงๆเข้าใจไหม
รู้ชัดเนาะ
เหมือนถ้าเหมือนเหมือนศีลห้าอย่างเงี้ย
เรารู้ชัด
เรารักษาก็รักษาไปตาม เนี่ยว่า คือยังไม่เห็น
ตามการปฏิบัติ
ใช่ยังยังไม่ได้เห็นชัดจริงๆยังไม่ได้เห็น โทษเห็นภัยมันจริงๆใช่ไหม แต่แค่เราถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆฝึกสติไปเรื่อยๆเจริญไปเรื่อยๆแล้วแค่การพูดจาคุยกันเนี่ย คุยไปปุ๊บพูดออกไปปุ๊บเรามันเกิดอาการอะไรขึ้นภายในจิตใจ มันกระเพื่อมไหม พูด แสดงอาการอย่างนี้ออกไปอย่างเงี้ย
มัน มัน จะพูดว่ามันมีไหมมันน้อยมากครับ
อ่า
ครับผมอย่าง อย่างแฟนใช่ไหมเขาจะพูดอะไรมาเนี่ยเหมือนแบบคำก็ผมเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ยไม่ใช่ เหมือนแบบเรา มันสบายใจอาจารย์มันเป็นคำพูดที่ใช่ครับผม
ยอมได้ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเรื่องที่เป็นใช่ไหม
อ่าแล้วเฉพาะหน้านั้นนะครับผมเราเราจะมองว่าเฮ้ยสมมติเขาด่ามาใช่ไหมมันก็แบบเหมือนมา มันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นอะไรกับตัวเรา
แต่ก่อนเป็นไงแต่ก่อนแต่ก่อน
โอ้โห
ใส่กันเหรอ
พูดแค่พูดเฉยๆก็ขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่
ของขึ้นแล้วอ่า
บวกกันเลยนะ
ใช่ อารมณ์ต่างๆเนี่ยมันเหมือนมันลดผ่อนคลอนลง
เพราะเพราะอะไรล่ะแต่ก่อนมันเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นตอนนี้เป็นเพราะอะไร
เพราะเมื่อก่อนเราก็ไม่
เพราะภาวนาป่ะ
แต่ก่อนเพราะใจเราไป
เมื่อก่อนไม่ภาวนา
เออเมื่อก่อนไม่ภาวนา
ทิ้ง ทิ้งภาวนาไปหมดเลยอาจารย์ครับผม
เออ
เมื่อก่อนก่อนจะสึกออกมานั้นก็ภาวนาอยู่แต่ช่วงระยะหนึ่ง
เคยบวชเคยบวช
มัน มันทิ้งหายไปหมดเลย ใช่ไหมครับผม
นี่กลับมาใหม่
ครับพอมาเจอพระอาจารย์ตะวันบอกว่า เจอคำแรกเลยนะครับควายเลยครับผม
อืม
อาจารย์ใส่หน้าผมควายอาจารย์ทำไมพูดถึงควายวะ ผมก็นั่งฟังสักพักแล้วคิดควายควาย ควายนี่มัน
กูดีกว่า
มันไปได้ทุกที่นี่หว่าวะ
เออไง
เอาควายไปด้วยพี่
สักพักนึง ผมก็นั่งจำอ๋ออาจารย์บอกมีคอกแล้วนะผมเนี่ยโคกหนองกาอาจารย์นะอ๋อ จิตเรานี่เองเราอยากจะไปไหนก็พามันไปทุกที่ใช่ครับผม
ปล่อยปล่อยกายปล่อยใจอะนะ
ใช่ หลังจากนั้นก็
แต่ก่อนตอนตอนที่บวชมันเหมือนมีข้อมีศีลมีเลยนะ
ใช่ครับผม
พอปล่อยปุ๊บควายเลย
ใช่
อันนี้พูดได้ไหมพูดเนี่ย พูดข้อมูลส่วนตัวได้ไหม
ใช่
ได้นะต้องบอกว่าที่แฟนนี่หมายถึง
ครับผม
นี่นะได้ใช่ไหมไม่เป็นไรนะ
ครับ
เออ ก็แฟนผู้ชาย ใช่ใช่ไม่ใช่แฟนผู้หญิงนะนี่เห็นไหม เพศอะไรก็ภาวนาได้
โอเค
คือคุณบอกว่าผู้ชายรักผู้ชายเนี่ยแล้วภาวนาไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว
ใช่
มันเป็นเรื่องที่ใจเนี่ยบางคนเมียแบบเขาแบบเหมือนประมาณว่าเขาชอบผู้ชายด้วยกันอ่ะมันจะภาวนาได้เหรอ บอกได้ไม่เกี่ยว มันอันนั้นเป็นเรื่อง ส่วนตัวที่ชอบเนาะ แต่ว่าจริงๆเป็นเรื่องของใจใช่ไหมว่า ทันไม่ทันเนี่ยเออเห็นไหมนี่ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าการภาวนานี่ไม่มี
ใช่ครับ
limit ทุกคนเข้าถึงได้หมด เพศวัย ไม่มีอะไร กั้นเลยยกเว้นอย่างเดียวคือ ตัวเองไม่เอาเองไง แค่อันเดียวที่เป็นทางกั้นของการภาวนา อันเดียวเท่านั้นคือตัวเอง
เพราะหลักปฏิบัติของผมเนี่ยสามทุ่มจนไปถึงห้าทุ่มเนี่ย
อืม อืม
ผมจะนั่งสมาธิ
มันมีพื้นฐานเคยบวชมามั้งเออ
ใช่ครับผม
นะ
แล้วก็หลังจากที่เราตื่นใช่ไหมเราก็ใส่เลยคือฐาน
เออ
ครับผมเรารู้สึกตัวทีแรกเราก็ ถ้าเราจะเผลอก็เผลอแค่นิดเดียวเราก็ใส่คำบริกรรมพุทโธกับ
แบบมันกลับบ้านเนาะ
ใช่ครับผม
ตึ๊บตึ๊บ
เหมือนที่อาจารย์บอกกลับบ้านเราเถอะนะครับผมนะครับผม
เออ นั่นแหละ แล้วมันก็
จริงๆครับว่ากลับบ้านเนี่ยหมายถึงว่ากลับมาอยู่กับ
ใช่ครับผม
ฐานเรานี่
ฐานที่ตั้ง
กลับมาอยู่ที่ฐานครับผม
แหละฐานที่ตั้งเรานี่แหละ ไม่ใช่ไม่ต้องมาอยู่กับถ้ำแจ้งเยอะก็ได้นะอาจารย์ตะวันจะเลี้ยงไม่ไหว
<laughs>
<laughs> บ้านจริงๆอยู่ที่เนี้ย
เออ
เออ
เออนานบอสใจเริ่มออกเสียงแล้วบอสใหญ่ บอสใหญ่ถามเลยไหมบอสใหญ่
แต่แต่ถ้าจะมาก็รีบมาใช่ไหมเพราะว่าเห็นข่าวว่ามีลิมิตแล้ว
ใช่ใช่เออเห็นเห็นประกาศแล้วไม่ใช่เหรอวันเนี้ยใช่ไหม
เออ
จะเอาแค่เท่าไหร่นะที่ว่า
ร้อยห้าสิบ
ใช่
ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
ใช่ไหม เอาเอาพระเอาพระร้อยห้าสิบแม่ชีร้อย
เดี๋ยวอาจารย์ อาจารย์อาจารย์ตะวันบอกให้มาอยู่บ้านมาอยู่ถ้ำแจ้งเป็นบ้านมาอยู่เราไม่เห็นเหมือนบ้านเลยเหมือนอะไรไม่รู้เออจะว่าอย่างนี้อีกนะเออ บ้านจริงๆคือเนี้ยเนี่ย
เออบ้านคือใจเรา
ใช่ครับผม
เออที่ฐานเราเนี่ย
อยู่ที่ฐานเราครับผม
ให้กลับมา
เมื่อก่อนมันไม่มีฐานเลย นะครับไปมั่วซั่วเลย
แต่ได้ดีนะเป็นตัวอย่างที่ชัดนะว่าการภาวนาเนี่ย ไม่ไม่ปิดกั้นใครเลยนะ เออเห็นไหมหญิงนะหญิงก็ภาวนาได้ เนี่ยไม่เกี่ยวเลยนะบางคนเขาคิดไปไงว่าฉันเป็นคนชั่วฉันเป็นคนไม่ดีฉันอย่างนี้ภาวนาไม่ได้หรอกไม่เกี่ยว
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่หมายถึงไงความคิด
เพราะเพราะว่าเขาชั่วอยู่ไง <laughs> เพราะว่าเขาชั่วอยู่ผมก็เลยไม่ได้
ความคิดไงที่เขาคิด เขาคิดเขาคิดว่าเขาชั่วไงเขาก็เลยบอกว่าภาวนาไม่ได้หรอก
เออ ไม่ได้จริงๆอาจารย์
เห็นไหมมันจะไปด้วยกันก็ไม่ได้
เอาก็ไม่ได้
มันไปด้วยกันไม่ได้ ใช่ใช่ใช่
พูดถูกแล้วมันไม่ได้จริงๆ
ถูกแล้วถูกแล้วโอเคถูก
เออ
แต่เราพูดถึงเหมือนว่าถ้าคนแค่เปิดเหมือนอย่างเงี้ยได้ยินได้ฟังธรรมะเงี้ยสมมติเขาเป็นอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs>
เขาบอกได้ยินเอ้าได้เหรอเนี่ย ก็เหมือนว่าเธอพวกเธอจงมาดูเถิดอย่างนั้นอ่ะเออ แต่ว่าถ้าเขาเชื่อตัวเองมากติดกั้นตัวเองเขาก็จะแบบ ก็จะชั่วอยู่เหมือนเดิมเลย